มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดงาน เฟรชชี่ไนท์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดงาน เฟรชชี่ไนท์ นักศึกษาใหม่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมมอบถ้วยรางวัลคะแนนรวมการแข่งขันกีฬานักศึกษาใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งในปีนี้คณะครุศาสตร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าถ้วยรางวัลคะแนนรวม ในการแข่งขันกีฬานักศึกษาใหม่ไปครอง จากนั้นเป็นกิจกรรมการแสดงบนเวทีที่หลากหลาย โดยเน้นความสนุกสนานและสืบสานศิลปวัฒนธรรม การแสดงดนตรีอีสาน เช่น การแสดงกลองยาวจากวงชมพูพาน คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม การแสดงตลกจากการรวมตัวของศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม การแสดงคอนเสิร์ตวงลูกทุ่งหมอลำ ซึ่งสร้างความสนุกสนานให้กับนักศึกษาใหม่ที่เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับการจัดกิจกรรม เฟรชชี่ไนท์ นี้ ทางองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้กำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬานักศึกษาใหม่ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคี ให้กับนักศึกษาใหม่ที่มาจากต่างสถานที่กัน และเป็นการสร้างความประทับใจให้กับนักศึกษาใหม่ ในอันที่จะต้องใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ในการศึกษาเล่าเรียนต่อไป